นี่ทุกคนพามาดูออเดอร์ไฟหรี่ปรับระดับนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าจะเป็นงานไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าไฟหรี่2ป้ายทะเบียนนะ ปรับระดับได้นะคะ 16 47 step กันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าเป็นงานรีโมทแบบนี้นะคะ มีหลอดไฟไปให้2หลอด ตัวนี้ลูกค้ารถยนต์มอไซค์ใส่ได้นะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้ไปแบบนี้ครบจบเลยนะ ลูกค้าปรับระดับได้ตรงที่แบบรีโมทเลยนะคะ พี่ๆขานี่เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ บอกเลยว่างานอย่างดีงานโคตรสวยลูกค้าบอกเลยใครได้ไปถือว่าโคตรคุ้มนะ บอกเลยค่ะสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าขาราคาเพียงแค่เซตละ 75 บาทเท่านั้นนะคะ นี่อุ้ย นี่นะคะ ทุกคนนี่ได้เป็นงานแบบนี้เลย เป็นงานขั้ว T10 นะคะ ลูกค้าสามารถใส่ได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นรถยนต์ทุกรุ่นก็รถยนต์ก็สามารถใส่ได้นะ ปรับไฟเลี้ยวแบบปรับระดับได้ตรงรีโมทเลยนะคะ ลูกค้าปรับสีปรับสว่าง ปรับสีขาว ปรับเป็นงานสี ไฟสว่างมากสว่างน้อยนะคะ ปรับได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าได้ไปแล้วคุ้มค่าคุ้มราคา ปรับกระพริบช้ากระพริบไวได้ด้วยนะคะ มีหลาย step ให้ลูกค้าได้ปรับได้ใช้กันเลยนะ พี่ๆนะตัวนี้สต็อกเยอะสต็อกแน่นนะคะ ใครอยากได้นะคะ จิ้มดูที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย ราคานะคะราคา 1 ชุดนะคะ ราคาเพียงแค่ 75 บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะ จิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยค่ะ